กับเรียน นะครับญาติญาติ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับของทั้งสองฝ่ายและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในฐานะทำงานในองค์กรการกุศลมาเนี่ยก็ได้บุญได้กุศลมามากมาย นะครับขอให้สิ่งที่ทำมาทั้งหลาย นะครับจงมาส่งเสริมให้ น้องทั้งสองนั้นมีความสุขมีความเจริญ นะครับร่วมกันประกอบกิจการงานสร้างงานสร้างครอบครัว ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะครับและก็ขอให้รักกัน นะครับตลอดไปนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับน้องทั้งสองขอบคุณมากครับ
วันนี้ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของมดนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่ามดเนี่ยเป็น คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการทำงานนะคะ วันนี้ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักนะคะ โดยเฉพาะ การเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของความรัก อยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ หมั่นเติมความรักให้กันนะคะ เป็นหลังบ้านที่ดีคอยดูสามีนะคะ สามีก็ ต้องดูแลภรรยาอย่างดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ ค่ะ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงดลบันดาลให้ทั้งคู่นะครับ ครองรักครองเรือนด้วยความสมหวังนะครับครับ ใช่ ครับขอบพระคุณมากครับ
เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทาน
ก็ขอบคุณนะโก ของรัก โกน่ารักโกคอยดูแลคอยเป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัว มาโดยตลอดเลย เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเรามีปัญหาเรา เอ่อมีงานมีอะไรเราก็ คอยช่วยเหลือกันตลอด ก็ เอ่อขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละมาเป็นสักขีพยานให้เราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง เหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ตอนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบ เทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเธอทำให้โลกนั้นหมุนหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเธอที่ยกหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอ คือ รักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอ ฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตา ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกๆทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าอันแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอ จะทุกข์ หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน